ในการปฏิบัติธรรมทั้งเบิด หรือว่า ทำความเข้าใจกับคำว่าสัมมาทิฏฐิ ให้แจ่มแจ้งก็แล้วกัน ถ้าทำความเข้าใจกับคำว่าสัมมาทิฏฐิได้ ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติอย่างอื่นก็บ่เป็นของยาก <coughs> ที่เพิ่นแปลไว้โดยเป็นที่นิยมแพร่หลายก็คือว่าสัมมาทิฏฐิความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรม นี่ก็นัยยะหนึ่งก็บ่ผิด เออเฮาแปลให้มันเข้าใจลึกเข้ามาในในส่วนของเฮาอีกต่างหากอะ สัมมาทิฏฐิความเห็น ความเห็น การเห็นความจริง อย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริง เข้าใจว่าล่ะ การเห็นความจริง อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ตามประสบการณ์จริงของเราเอง นี่คือเฮาแปลเน้นเข้ามาหาตัวเฮาเองบัดนี้เพิ่นแปล เพิ่นแปลใหญ่ไว้แล้วกว้างไว้แล้ว เห็นความจริงแบบใดเห็นความจริงโดยอริยสัจกะแม่น เห็นความจริงว่าทุกข์ ผู้ใดเป็นผู้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นจากไผถ้าไม่ใช่เรา ไผเป็นผู้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นจากใคร ถ้าไม่ใช่เรา สาเหตุแห่งทุกข์ ใครเป็นผู้ทำให้กันเน้นเข้ามาก็เราเองนั่นแหละทำเอง การที่จะดับทุกข์ใครดับให้ก็ตนนั่นแหละจะต้องดับเองนะ คือเฮา หมุนเข้ามาใส่เจ้าของเองเอิ้นว่าโอปนยิโก น้อมเข้ามาสู่ตนเนี่ยเน้นเข้ามาหาเจ้าของเอง นั่นแหละการเห็นความจริง ของชีวิตเฮาเอง การเห็นความจริง ถ้าโดยภายนอกของโลก การเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เห็นความจริงนี่ก็เป็นความเห็นที่ถูกต้องโดยธรรมธรรมแปลว่าอย่างธรรมก็แปลว่าจริง แปลว่าความจริง จึงบอกว่าโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตน สู่กายสู่วาจาสู่ใจของตนเอง ถ้าเฮาทำความคิดเห็น เห็นความจริง ในตัวเอง ว่าตัวเองทุกข์แบบใด อีหยัง อะไรทำให้เราทุกข์นี่น้อมเข้ามา ถ้าเฮารู้แบบนี้ การทำความคิดให้ตนพ้นทุกข์ได้ มันก็ อยู่ใกล้ๆเฮาเอง นะ เฮาทุกข์เพราะว่าหยังทุกข์เพราะว่า หิวข้าวอยากน้ำร้อนหนาว ทุกข์เพราะว่ายึดมั่นถือมั่นในกายไม่อยากให้แก่นะ ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้ปวดไม่อยากให้ป่วยนั่น ทีนี้เฮาก็เห็นความจริงของมันเองว่า เออ แม้ไม่อยากให้แก่ก็แก่ไม่อยากให้ป่วยก็ป่วยก็เจ็บ แม้ไม่อยากพลัดพรากกับบุคคลที่ใด ที่รัก ก็ต้องพลัดพรากเพราะธรรมชาติมันเป็นของมันจังซั่น คือความเป็นตถตาก็ว่าโดยธรรมชาติทั้งหมดสัพเพนารังอภินิเวสายะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปโดยธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง เฮาไปทุกข์เพราะว่าเฮาเข้าไปยึด ให้เป็นไปได้ตามอำนาจใจของตัวเอง เฮาจึงทุกข์ เนี่ยคือสาเหตุของมันคือการเข้าไปยึด ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ เฮาจึงทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ ทุกข์กับธรรมชาติที่มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปนี่ ก็เอิ้นว่า สัมมาทิฏฐิที่กัน พยายามที่จะให้ความรู้ในหลายๆเนื้อยะ ที่ทุกคนที่เข้าใจได้บางคนก็เข้าใจความหมายหนึ่ง บางคนก็เข้าใจคำเว้าหนึ่ง โดยความหมายของมันคือภาษาใจ แต่ว่าเฮาสิเอา ภาษาพูดนี่เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ก็เลยแปลแต่ละอันแต่ละอย่าง ให้ทุกๆคนฟังหลายๆเนยยะหลายๆข้อคิดหลายๆข้อเทียบหลายๆข้อเปรียบ บ่ได้แปลหน้าเดียว บ่ได้ตายโตธรรมะบ่แม่นหลักการ ธรรมะนะไม่ใช่หลักการไม่ใช่ปรัชญาการคือกันแต่เป็นความจริง ถ้าผู้ใดยึดหลักการยึดปรัชญาการผู้นั้นก็ไม่เป็นอิสระ จากบอกเขาว่าไม่เป็นอิสระจาก จากหยังหลักการนั่นเองเพราะมันจะยึดแต่กับหลักการ เอาแต่หลักการมาเทียบเรียกว่าเป็นอิสระ นะภาษาใจของเฮา คือความจริงของเฮาเองเออ ถ้ายึดกับสิ่งใดมันก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ แหละ ตามคำ ที่เขาเจ้าเอามาเว้ากันอยู่เรื่อยๆก็เป็นภาษิตอันดีงามอัน เฮ็ดให้เฮาคิดได้ก็คือจิตคิด จิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิด จิตคิดมันเป็นจั่งใด เมื่อใดจิตก็คือความคิดนั่นแหละ เวลาใดที่เฮาคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ย่อมนำมาซึ่งอารมณ์ อารมณ์ ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจสองอย่างนี้ บางที่ก็มีอารมณ์เฉยอยู่ เพราะบ่ทันได้มีการกระทบจึงเรียกว่าอารมณ์คือเก่า เพราะว่ายังบ่ทันมีการกระทบ เรียกว่าอารมณ์ธรรมารมณ์ยังก็แล้วแต่ บางท่านเพิ่นก็บอกว่า วิญญาณ วิญญาณก็คือ รับรู้ ความรู้สึก ในสุขในทุกข์นั่นเอง เรียกว่าวิญญาณก็ถูกอารมณ์ก็ถูกธรรมารมณ์ก็ถูก ได้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคน ทำความเข้าใจในหลายๆศัพท์ที่เพิ่น ที่เฮาได้ยินได้ฟังมา วิญญาณก็คือว่าเครื่องรับรู้อารมณ์ความรู้สึกในความรู้สึกสามนั่นเองแน่มันยังเนียนความรู้สึกอยู่เด้ รู้สึกทุกข์ รู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์แน่ เป็นคำว่าอุเบกขาก็แปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์อารมณ์คือเก่าอยู่ เออ แล้วก็ทุกข์ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ ว่าสุขมั่งทุกข์มั่งอุเบกขามั่งเนี่ย ทุกคน ที่เราซ้ำๆย้ำๆวนไปวนมาก็จะเข้าใจนั่นเอง ทุกคนแปลคำว่าสัมมาทิฏฐิให้ ให้แจ้งก็แล้วกันนะ จิตคิด มันก็คิดไปเรื่องใดก็แล้วแต่ถึงบุคคลนั้น ถึงเรื่องราวนั้นๆถึงสิ่งของนั้นๆย่อมเกิดอารมณ์ คำว่าอารมณ์นั้นนั่นแหละเป็นเหตุแห่งความเกิด อารมณ์อย่างมีความยินดีพอใจความยินดีพอใจก็นำมาซึ่งความไม่ยินดีพอใจนั่นเอง นะมันก็เป็นอารมณ์สองนี่แหละสะก่อน ที่สิว่าเฉยนั่นน่ะยากอยู่ หายากอยู่ ส่วนมากกับสองตัวนี้สะก่อน คือความยินดีพอใจนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ มีการเกิด มีหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ก็แล้วกัน ฉะนั้นจิตคิดจิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิดเป็นบา แต่ว่า ถ้าจิตคิดแต่ที่จะทำประโยชน์โดยถ่ายเดียว โดยไม่หวังประโยชน์อะไรๆจากสิ่งที่ทำไป ไม่มีไม่ ไม่หวังความอยากได้และไม่หวังความอยากเป็นจิตนั้นคือสันติจักว่าล่ะ ในสิ่งต้องเหตุ ไม่มีอารมณ์ไม่หวังประโยชน์ถ้าบ่หวังประโยชน์จากสิ่งที่กระทำนี่ทำประโยชน์โดยถ่ายเดียวโดยไม่หวังสิ่งใดเป็นเครื่องตอบแทนในความมีและความเป็น นี่สันติ จักว่า เฮาเหตุไปทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์แก่บุคคลและสัตว์ทั้งหลายประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าก็ตามแต่เราไม่หวังเอาประโยชน์จากสิ่งที่กระทำไม่อยากมีและก็ไม่อยากเป็น สังเกตความรู้สึกของเจ้าของในสิ่งที่ทำ ไม่มีอารมณ์ใดๆเข้าไปปนอยู่ในนั้น คิดเหมือนกัน แต่ ไม่อยากมีไม่อยากเป็น แล้วก็ให้สังเกตความรู้สึกในความไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็คือว่า ไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น เกิดขึ้นในสิ่งที่ตัวเองกระทำจิตนั้นคือสันติคือพระพุทธเจ้าเพิ่นสำเร็จแล้วบรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์วางละวางแล้ววางมือแล้วจากบาปทั้งปวง แต่ว่ามีแต่ทำความดี เออแม่นยังสันจะว่า เนาะ มีแต่สันติอย่างเดียวเออ เพิ่นเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้แก่ทานคือผู้ให้นั่นเป็นผู้มีความสามารถเห็นบ่ เออบ่ได้พ่ายแพ้แก่ความสามารถของตนเด้ไม่ได้หนีนั่น เออเป็นผู้ให้ทานตลอดทุกอย่างเลย เออเป็นผู้มีศีลนั่นบ่ได้พ่ายแพ้แก่ศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิฐานเมตตาอุเบกขาเต็มหมดแล้ว เออเป็นสิ้นกิเลสเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วเป็นผู้ไม่มีกิเลสแล้วนะ บ่มีหยังแต่ว่าคือกระทำ คือกระทำได้พระโมคคัลลาพระสารีบุตรคือกระทำได้ เออคือทำแต่ประโยชน์อย่างเดียว โดยไม่ได้หวังประโยชน์อันนั้นแหละจังว่า ทุกคนมีความสามารถเสมอกัน อย่าหนีความสามารถของเจ้าของเอง เข้าใจว่าล่ะ เฮ็ดได้คือกันเพิ่นก็คนเดียวเพิ่นก็กินข้าวคือเฮานี่แหละเนาะ พุทธเจ้าเพิ่นก็คน พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเพิ่นก็คน แต่ว่าเพิ่นบ่หนีความสามารถของเจ้าของเอง นั่นแหละบุคคลผู้ใดก็ตามถ้าหนีความสามารถของตัวเองบุคคลผู้นั้นเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างยิ่งใหญ่ หาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ เออแพ้ไพ่ตัววัฏสงสารตลอดไปเวียนว่ายตายเกิด เวียนอยู่ทั้งสั้นแหละ เดินวัฏสงสารหมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาอยู่ในอันเก่าเก่าใดกรรมวัฏกิเลสวัฏเนี่ยคือวิบากวัฏอยู่ในหันเออ แต่พ่ายแพ้ เราสามารถสละได้ ในการท่านนำเข้ามาเนี่ย เพื่อการสละอัตตาตัวตน นำเข้ามาเนี่ยการท่านของภายนอกเป็นเหตุให้นำให้สู่การทานภายในมีการให้อภัยทานเป็นต้นการให้อภัยทานบุคคลผู้อื่นตัวเองนั่นแหละ เป็นผู้สบายสุดตัวเองนั่นแหละบ่กังวลตัวเองนั่นแหละสงบจากบ่ละ เป็นสั่น เนี่ยกะนำเข้ามาเพื่อที่จะตัดซึ่งสักกายทิฏฐิเนี่ยทิ่มกายของเจ้าของพอคือเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายนี้ว่าเป็นตนเป็นของตนแม้กายเขาและกายเรานั้นตัดไปอีกจักอย่างแล้วเนี่ยคนจึงเอาท่านขึ้นก่อน มันพอว่ามันเป็นเหตุไงนำเข้ามานำเข้ามาโอปนยิโกน้อมเข้ามาเพื่อที่จะเห็น เห็นอย่างเห็นความไม่เที่ยงในกายของตนเพื่อที่จะปล่อยวางกายแห่งตนนั้น เพราะกายนี้ไม่ใช่ของตนไม่อาจสามารถบังคับได้ ตามอำนาจใจของตนอย่างนั้นนี่ ตัด สักกายทิฏฐิการถือว่ารูปร่างกายนี่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลใช่เราใช่เขา เออ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ไปจังซั่น จังว่าทุกคน ให้เข้าใจว่าการพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการพ่ายแพ้ต่อวัฏสงสารนั้นคือการหนีความสามารถของตัวเองที่กระทำได้ในทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะ อธิฐานะเมตตาและอุเบกขา ถ้าผู้ใดว่าสามารถกระทำสิ่งนี้ได้ผู้คนผู้นั้นย่อมพ่ายแพ้ ต่อวัฏสงสารตลอดไป ใช่บ่ล่ะ ถ้าบ่ถ้าบ่บำเพ็ญบารมีสิบบ่มีทางที่สิออกจากทุกข์ตัวนี้ได้เลย บ่มีทางที่ออกจากวัฏสงสารอันนี้ได้ จนกว่าว่ามันสิเสมอกันเบิดทั้งสิบอย่างเสมอกันจึงจะเป็นไปเด้ แต่การบำเพ็ญที่มีผลมาก ถ้าพ้นสิเทียบนะ ทานแม้นร้อยครั้ง นะทานแม้นร้อยครั้งมากเพียงใดก็ตาม ไม่อาจสู้การรักษาศีลได้แม้เพียงวันเดียวนี่เป็นเทียบ เพราะการรักษาศีลก็เป็นการทานเหมือนกัน ซึ่งเป็นทานโดยยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เฮาทานของภายนอกเป็นยารักษาโรคอาหารเครื่องนุ่งห่มหยังก็แล้วแต่ แต่สู้รักษาศีลเพียงวันเดียวไม่ได้ทานร้อยครั้งสู้รักษาศีลวันเดียวไม่ได้ มีเพิ่นแค่เปรียบเทียบเด้ บ่แม่นว่าอันใดใหญ่กว่าอันใดดอกเพียงแต่ว่าเปรียบเทียบซื่อๆเราไม่ฆ่าสัตว์นั่นเห็นบ่ทานชีวิตผู้อื่นพร้อม ทำให้ตัวเองปลอดภัยไม่ฆ่าสัตว์เห็นบ่ ไม่ลักนะเมื่อลักผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนไม่ประพฤติผิดกามผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนไม่โกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนเออไม่ดื่มสุราและเมรัยทำให้ตัวเองเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาวปัญญาอ่อนและเรื่องวุ่นวายต่างๆย่อมเกิดขึ้นจากการเมา ผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนนั่น มันได้จัง จักอย่างล่ะ เออ เป็นเหตุเกิดแห่งปัญญาของ หลายอย่างนั่นแหละคนจึงเปรียบเทียบซื่อๆเด้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรสูงกว่าอะไรจ้ะ เสมอกันเพียงแต่ว่าเพิ่นเทียบ เพื่อเพื่อให้เห็นอานิสงส์ เออทานก็ต้องมี ศีลก็ต้องมีเนกขัมมะก็ต้องมีทุกอย่างค่อยๆเป็นไปเสมอกันไม่สูงไม่ต่ำบ่รวมดำบางที่ว่าอันนั้นสูงสุดอันนี้สูงสุดบ่มีสิ่งใดสูงสุด อ่ามีแต่ความเสมอภาค นะแต่ว่าให้ทุกคนค่อยๆทำไปเดี๋ยวจะเข้าใจเองคือมันต้องวางทั้งหมดเอออย่ายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่ายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เออถ้าการยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันคือจุดคือต่อมของการเกิด เบิดทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่ายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าสิอบายแยกย่อยไปมันก็มากเกิน <coughs> จะเข้าใจว่า รักษาศีลเอาดีกว่าได้ทุกอย่าง นั่นคืออานิสงส์ต่างหากเมื่อจะไปเกิดในสัมปรายภพภาคหน้าแต่ว่าเออเกิดมีรูปร่างหน้าตาดี เกิดไม่เป็นพิการเกิดสวยเกิดไม่มีโรคไม่มีภัยแต่ไม่มีอาหารกินแต่ว่าล่ะทุกอย่างมันต้องเสมอกัน แต่ไม่มีอาหารกินก็คือเก่านี่แหละเนาะ เพียงเทียบอานิสงส์ต่างหาก แต่คนจึงบอกให้ทำเสมอกันนั่น ทานก็ให้มีคือเก่าศีลก็ให้มี ส่วนมากทานทำได้ง่ายแต่ว่าศีลทำได้ยากนั่น มันก็เลยมีอานิสงส์ต่างกัน แค่นั้น ผู้ใดรักษาศีล ได้เต็มมือได้อยู่นี่เบิดอยู่นี่ล่ะ จะได้อยู่บ่ย่ายนั่น แน่ <laughs> ได้ชั่วขณะเห็นว่าล่ะ เออแม้ชั่วขณะก็ยังดี ในขณะที่เฮาศีลบ่เต็มเปรียบเสมือนเฮาใส่เสื้อผ้าขาดเนาะ เออมาเสื้อเต็มโตนขาดแว่งมองนี่คือฆ่าสัตว์เนาะ ขาดแว่งมองนี่คือลักทรัพย์มันก็ยังสามข้ออยู่เด้ล่ะ <laughs> เห็นว่าล่ะเออดีกว่าบ่มีตัว เออ มันบ่แม่นของง่ายปานใดเด้เพิ่นจะว่ามันมีอานิสงส์มาก <coughs> แต่ว่าที่ทุกคนนั่งอยู่ขณะนี้น่ะบ่จำเป็นต้องขอศีลดอกมันเป็นของมันเองอัตโนมัติแล้วในช่วงขณะนี้เวลานี้ ถ้าผู้ใดมีความฉลาด ตั้งจิตเจตนาขึ้นเริ่มตั้งแต่เข้าวัดพุ่น หรือเริ่มตั้งแต่ขึ้นรถพุ่น หรือเริ่มตั้งแต่ล้อรถพุ่นก็ได้เข้าใจว่า ตั้งขึ้นมาเลยนี่ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้า เออตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่า จะฟังธรรมจน จนจบถึงกลับบ้านก็แล้วแต่ตั้งเอาเด้ เออ กลับไปนี่สิไปขาหยังอยู่บ่นี่ แน่ทุกๆคนอยู่นี่เอา พญาศีลสิไปขาหยังอยู่บ่ สิไปลักหยังอยู่บ่ ติ แม่นอยู่บ่มันไปหาลักหยังเขาอยู่แถวนั้นอยู่บ่ <laughs> มาแล้ว ยุงกัดเด้ แม่นบ่น้าบนปัวเลยบ่ <laughs> ไล่เอา <laughs> เออยุงกัด เห็นแมงงอดจังซี่มันชินเด้ว่าถ้าเขาเป็นอสรพิษร้ายเนาะ เออเจ้าของร้ายยิ่งกว่าอสรพิษอีกเด้คนบ่ได้ฮู้จักเด้ว่าไผร้ายก็ไผ เออขี้เข็บจังซี่โอ้ยสัตว์ร้ายก็ว่าเจ้าของละสัตว์ร้ายยิ่งกว่าสัตว์อีก เออมีแต่คิดสิฆ่าเขาเนาะเขาก็มาหากินเพื่อเฮานี่แหละ เออเขี่ยออกนั่นออกว่าถ้ามันชินที่ล่ะ เออ เป็นจังซั่น พยายามน้อมเข้ามา ผู้ใดบ่มีปัญญา ก็รักษาศีลบ่เป็น บ่สามารถที่ตั้งจิตเจตนาและการรักษาศีลยาก ข้ากังวลมื้อนี้กูฆ่าหยังมาแน่มื้อนี้กูไปลักหยังเขาแน่ ตั๋วหยังเขาแน่นี่ข้าแต่กังวลนั่นมันคืออดีตไว้แล้ว เออจังบอกให้ทุกๆคนกลับไปนี่ นอนมันบ่ หรือคือใดสิไปดำนาอยู่บ่อยู่นี่ไปเฮ็ดสวนอยู่บ่ หรือสิเก็บของขายอยู่บ่ ยายเจียวไปปลูกเห็ดอยู่บ่ขายส่งเห็ดอยู่บ่ นอนอยู่บ่ต่อไปนี่ นอนอยู่ติ เออถ้านอนก็ตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลด้วยตัวเอง นี่แหละศีลเราคิดว่ามันเป็นของหน่อยนะ แม้นรักษาได้ช่วงขณะ สมมติว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการ รักษาศีลห้านับตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนแต่ว่าเฮารักษาไปได้สามสิบนาทีเริ่มจากการตั้งจิตเจตนาการรักษาได้สามสิบนาทีเสือกตายซะไปสวรรค์นะจะบอกให้ มีอานุภาพของการตั้งจิตเจตนานั่นมันมาอยู่นี่เจตนาได้เป็นตัวกรรมใหญ่ เออเจตนา อย่าไปกังวลแต่ยังเมื่อเช้าเออ บ่ต้องไปกังวลดอกไปลักบักทั่วเขาก็ตาม เนาะ <laughs> ไปเอากี่ดีดกี่ซ้อนมาขั่วก็ตามจะกังวลตัดออกเสียนั่นคืออดีตถ้าเอาปัจจุบันณขณะนี้นั่นแหละ นั่นให้พยายามตั้งเอา เว้าให้ฟังรู้แล้วตัว ธรรมบทข้อนั้นข้อนี้ก็เลย บริบทแห่งความจริงได้ธรรมบทนั่นน่ะเออ ที่เฮาว่านิทานนิทานมันบ่แม่นเนี่ยเรื่องเล่าจากชีวิตจริงได้นั่นน่ะ คำว่านิทานนั่นน่ะ นั่นแหละ ก็เทียบเอาตัวฟังมานานบ่แห้งดอก เออ ก็คืออีตาปุโรหิตขี้โกงด้วยซั่นแม่นบ่ล่ะ เบิดมื้อน่ะมันถ้าเอาเงินบัก สินบนที่นั่น ที่เขาจ้างมันพอแต่มันตัดสิน ตามที่มันได้รับสินบนเข้าไปแล้วมันกลับไปสมากินข้าวซะก่อนอีกขี้โกงสองซ้อนสามซ้อนต่อไปเบิ่งดูกินข้าวซะก่อนจังสมาทานศีลแปดเบิ่งดู อาหารบ่ย่อยท้องไข่อืดขึ้นอืดขึ้นโอ้กูคือตายแต่เอาตายกระจางแม่มึงหรอกกูก็มีศีลแปดอยู่เรื่องหนักนั่นมันนึกถึงแล้ว เออเสือกตายอีหลีไปสวรรค์เสย อยู่เท่าอยู่สวรรค์เท่าเดียวนี้แหละ เป็นซั่น ทุกคนถ้าผู้ใด บ่มีปัญญาก็บ่อาจสามารถรักษาศีลได้ต้องมีความรอบรู้และรู้รอบแล้วก็รอบคอบคือการตั้งจิตเจตนาและการมีความศรัทธาในตัวเอง มั่นใจในตัวเองที่เฮ็ดเด้ การได้ยินได้ฟังเพื่อให้เกิดปัญญาก็มีมามากแล้วแม่นบ่ ยังสิบ่มั่นใจอยู่เสียผู้ใดมามั่นใจให้ข้อยบ่ได้มั่นใจให้พวกเจ้าได้เด้ข้อยก็มั่นใจแต่ข้อยเด้ แม่นบ่ล่ะ บุญก็เก่าให้พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเองศีลเก่าให้บ่ได้พวกเจ้าต้องรักษาเอาเอง ภาวนาคือความสงบหรือว่ารสแห่งธรรมความศิวิไลต่างๆอันเกิดขึ้นในภาวนาเห็นแสงสีเสียงอาการปิติหยังก็แล้วแต่สิตาทิพย์หูทิพย์ก็เอาให้พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเองแม่นบ่ ความบริสุทธิ์พวกเจ้าก็ต้องเฮ็ดเอาเองนั่น มันบ่เป็นตามาหาจักเม็ดเด้มีแต่ให้เฮ็ดเอาเองเนาะ พระบ่เฮ็ดให้เลยแม่เบิ่งดูหั่น บุญก็ให้เฮ็ดเอาเองเบิ่งดู เออศีลก็บ่เอาให้ มีแต่ให้เฮ็ดเอาเองเออกรรมฐานก็บ่เอาให้พวกเจ้าก็เฮ็ดเอาเองอีกแม่นบ่ล่ะ นั่นจังซั่นแหละ ถ้ามันเฮ็ดให้กันได้มันบ่ฮอดปีแม่นบ่ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นพระพุทธเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเตะพวกเฮาฟงเข้านิพพานหมดแล้วเรียกว่าล่ะ <laughs> จังซั่นแหละ นั่นแหละจังว่าทุกคน ใส่ใจเจ้าของสังเกตเจ้าของ <coughs> น้อมเข้ามาสู่เจ้าของเองในการได้ยินได้ฟัง สัมมาทิฏฐิสำคัญที่สุด ในการฝึกหัดปฏิบัติธรรม ธรรมทั้งเบิด แปดหมื่นสี่พัน หรือยิ่งกว่านั้นก็แล้วแต่รวมลงที่ความคิดตัวเดียวซะก่อนถ้าทำความคิดตัวนี้ถูกต้องและสามารถกระทำตามความคิดเห็นตัวนี้ถูกต้องแล้วบ่ต้องห่วงว่าอันอื่นสิผิด ทำความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรม เห็นหยังก็เห็นความจริงของชีวิตเฮาเอง เห็นผิดเห็นถูกรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นั่นแหละรู้ความเกิดความดับของโลกนี่แหละเห็นอันมู่นี่แหละเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา เออเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดมาเท่าใดดับเท่านั้น บุคคลสิบ่ตายก็บ่มีเห็น นี่เอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิทั้งเบิดนั่นแหละ เออให้ไปหลายครั้งแล้วก็คิดเอาเอง ทีนี้ก็เห็น สาเหตุแห่งความเกิดคือจิตคือความคิดนั่นเองจิตคิดจิตเกิดอ่าจิตเนี่ยถ้าคิดไปแล้ว เกิดอารมณ์เร่าร้อนเกิดอารมณ์ในความมีความเป็นนั่นเกิด แต่จิตคิดที่จะทำประโยชน์โดยฝ่ายเดียวและไม่หวัง ประโยชน์จากสิ่งที่ทำในความมีและความเป็นจิตนั้นถึงสารติ เข้าใจว่าล่ะ จะคำใด นอนหลับสิ ไปไปนอนต่อซะสั่น บ่มีสมองหลายก็เลย เมื่อ
สาธุ